สวัสดีครับพี่โก้พี่จิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราอยู่กับพี่โก้และก็พี่จินะครับซึ่งเป็น สอง นักออกแบบจาก Allscape ครับวันนี้นะครับอยากจะชวนคุณผู้ชมเข้ามาเดินเล่นในสวนสาธารณะขนาดย่อมย่อมเลยนะครับซึ่งอยู่ในบ้านส่วนตัวของเจ้าของสวน ผมเชื่อว่าสวนแห่งนี้เนี่ยเข้ามาแล้วทุกคนจะได้รับบรรยากาศที่คาดไม่ถึงแน่นอน อยากรู้ว่าโจทย์หลักๆ ที่ได้รับจากเจ้าของบ้านมาคืออะไรครับ
เจ้าของบ้านนะครับอยากได้พื้นที่ landscape อะครับที่เป็นสไตล์เดียวกับตัวบ้าน
อืม
อยากได้วัสดุอะไรที่มันใกล้เคียงเป็นธรรมชาติกับที่บ้านมันเป็นอยู่ จริงๆวัสดุส่วนหนึ่งของบ้านจะเป็นวัสดุ
ครับ
rammed earth อะครับ
เพราะฉะนั้นโจทย์ของการออกแบบคือต้องให้เข้ากับตัวบ้านเป็นหลัก
ใช่ครับ
เราเลือกเป็นดีไซน์แบบไหนอะครับ
สวนอะในบ้านเนี่ยตอนนี้มันเป็นเหมือนกับสี่เหลี่ยมเนาะเราก็เลยจัด landscape ให้มีความแบบธรรมชาติ โดยที่เอาเส้น freeform ค่ะเข้ามาใส่ ก็เลยจะทำให้รู้สึกว่า mood เนี่ยมัน relax มากขึ้น พอมาตัดกับความแข็งของบ้านก็จะลดทอนบางอย่างลงได้ใช่ค่ะ
อืม ลักษณะของคอนเซปต์ freeform นี่มันเป็นยังไงอะครับพี่
ลักษณะคอนเซปต์ของ freeform เนี่ยครับของเราเนี่ยก็จะเริ่มจากการวางตำแหน่งต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ระดับพื้นที่ระดับความสูงพื้นที่
ครับ
แล้วก็ shape ของทางเดินนะครับแล้วก็
อืม
shape ของ element ต่างๆที่เราวางไว้ก็จะเป็น freeform หมดไม่มี pattern เลยครับ
รู้สึกได้เลยว่าเวลาพอเดินเข้ามาบ้านแล้วอะผมเจอทางเดินที่เป็นแบบทางนี้ทางเดินอิฐมอญเนาะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ตัวทางเดินเนี่ยจริงๆอ่ะเราลดทอนมาจาก jogging track เหมือนกับเจ้าของบ้านนะคะเขาชอบออกกำลังกาย
ครับ
ที่เราก็เลยแอบใส่ตัวทางเดินเนี้ยเข้ามาเพื่อให้สามารถที่จะวิ่งในตอนเช้าได้ หรือว่าแบบจะชมสวนก็คือสามารถ access เข้าไปได้ถึงแบบทุกพื้นที่อะค่ะใช่
ครับถ้าเกิดเมื่อก่อนเจ้าของบ้านอาจจะต้องไปสวนสาธารณะ
ใช่
ใกล้ๆแต่ว่าณตอนนี้ก็คือตื่นมา
ตอนนี้ก็ ไม่ต้องแล้ว
เหมือนตรงนี้เป็นสวนสาธารณะ
ใช่
ใช่ครับ
ย่อมๆไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูโซนต่อไปกันเลยดีกว่าไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เรียนเชิญครับพี่ๆครับ ต้องวิ่งไปไหมครับ
ต้อง <laughs> ต้องวิ่ง
จ็อกกิ้งไหมตรงนี้มัน jogging track ใช่ไหม
ได้
คือเริ่มมาจากการที่ทาง architect เนี่ยครับเขาออกแบบอาคารเนี่ยให้มองเห็นด้านทิศตะวันออกจะได้ได้แดดตอนเช้า
ครับ
แต่พอมันพ้นแดดตอนเช้าไปช่วงเก้าโมงถึงสิบโมงเนี่ยแดดจะแรงมากแล้วซึ่งเป็นแสงแดดที่เราอาจจะไม่ต้องการกับอาคารที่เป็นกระจกเราเลยต้องปลูกแนวต้นไม้นะครับขึ้นมาบังแสงอาทิตย์ช่วงเก้าโมงถึงสิบโมงแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยต้นไม้บริเวณเนี่ยครับจะต้องมีการเคลียร์ทางด้วย
ครับ อืม
ที่จะได้จากในอาคารเนี่ยเราจะได้มองลอดออกมาเห็นสวนของเราทั้งหมดครับ
ก็อาจจะแบบไม่ได้แบบ free form จ๋าๆ เพราะเดี๋ยวมันจะบังไปทั้งหมด
ใช่ครับ จริงๆก็จะเป็นเรื่องของฟังก์ชันด้วยว่าเราบังแดดด้านบน แต่ด้านล่างเราจะต้องยังมองเห็นวิวอยู่
ความตั้งใจที่เราทำเป็นเนินนี่เพื่ออะไรอะครับ
จริงๆตัวนี้เราอยากสร้างมิติให้พื้นที่ค่ะ เหมือนกับว่าในอนาคตเผื่อจะทำเป็นบ้านต้นไม้แล้วก็ทำเป็นแคมปิ้งข้างบนเนี่ยก็สามารถทำได้
โอ้ ซึ่งไม้ใหญ่ที่เราเห็นอยู่ต้นต้นนี้คือต้นอะไรครับพี่
ต้นนี้คือหางนกยูงฝรั่ง
อายุสักกี่ปีได้ครับต้นนี้
โอ้ต้นนี้จริงๆก็ไม่นานมากค่ะ เพราะว่าจริงๆอ่ะพอเราอยากออกแบบให้มันยั่งยืนเนี่ยเราเลยเลือกต้นไม้ใหญ่ที่อายุเขาไม่ได้เยอะมาก เพื่อที่จะทำให้รากเขามาเติบโตในพื้นที่ตรงนี้
อืม แสดงว่าให้ทั้งสวนรวมถึงตัวบ้านเองเติบโตไปพร้อมๆกับลูกของเขา
ครับผม
ใช่
แต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ก็คือช่วงพื้นตรงนี้ที่เราเดินกันมา
ครับ
ตอนนี้ผมจะเห็นสองวัสดุที่มันอยู่ติดกัน มันจะเป็นพื้นไม้แล้วก็อิฐมอญแดง
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ ตรงนี้เรามีการดีไซน์ยังไงบ้างครับ
จากที่เจ้าของบ้านนะครับ เขาเป็นคนที่ชอบวัสดุที่เป็นธรรมชาติอะครับ แล้วจากที่ architect เนี่ยเขาใช้เป็นไม้จริงมา ของเราก็เลยใช้เป็นอิฐ เป็นอิฐมอญแดง เพื่อเพิ่มความแข็งแรง และเป็นวัสดุที่ไปกับตัวบ้านด้วย ที่สำคัญในของเราเนี่ยเราก็กลัวการที่จะมี step
อืม
เพราะว่าในบ้านหลังนี้มีทั้งผู้สูงอายุแล้วก็มีทั้งเด็ก
ครับ
เราก็เลยปรับให้มันเป็น ramp แล้วค่อยกลับมาที่ระดับสวนของเรา
อ่า เพราะนี่เรายืนอยู่บนเนินนะเนี่ย
ครับ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่
ฮะถ้ามีวีลแชร์หรือว่าเป็นรถเข็นเด็กก็สามารถเข็นลงมาทำกิจกรรมด้านล่างนี้ได้เลย
อ๋อโดยที่มันไม่มีการสะดุดแล้วก็เคลื่อนย้ายได้ง่าย
ครับผม ใช่ครับ
แล้วการที่เราเลือกใช้อิฐมอญแดงในกลางแจ้ง
ใช่ครับ
แล้วสวนก็ค่อนข้างร่มรื่นขนาดเนี้ย
ครับ
เราดูแลเรื่องตะไคร่เรื่องความชื้นยังไงอะครับ
จริงๆถูกต้องเลยครับ จริงๆมันก็จะมีเรื่องของตะไคร่นี่แหละ ที่เราจะต้องทำการเคลือบ
อืม
coating มัน แต่ว่าเราต้องเลือกวัสดุที่ใช้เคลือบนิดนึง
อื ม ครับ
ว่าจะต้องเป็นวัสดุที่เคลือบแล้วเนี่ยให้ผิวที่มันตะไคร่ไม่เกาะในขณะเดียวกันพื้นก็ต้องไม่ลื่นเหมือนเดิม
ซึ่งเวลาเคลือบไปแล้วอายุการใช้งานอยู่ได้นานไหมครับ
จริงๆแล้วหลังจากการเคลือบไปอะครับก็จะอยู่ได้ประมาณนักห้าปี หลังจากห้าปีก็มาเคลือบใหม่ก็จะเหมือนเดิมครับ
โอ้ ครับ
ก็ทำความสะอาดแล้วก็เคลือบใหม่
อ่า
ครับผม
ก็มั่นใจได้
ครับว่าวัสดุมันจะยั่งยืน
ว่ามันจะไม่ลื่น งั้นเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นหน่อยได้ไหมครับ
ได้
ผมเห็นมีสนามบาสด้วย
ครับผมได้ครับใช่ครับ
นะฮะโห เพกราวจริงๆ
ครับ
สนามบาสก็มา
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ครับผม
สนามบาสตรงนี้เนี่ยผมเห็นนี่คือติดกับบ้านข้างๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่มีรั้วไม่มีอะไรกันมีแค่แบบตัวระแนงแค่นี้เองเหรอครับ
ใช่ค่ะคือจริงๆบ้านบ้านเนี้ยค่ะก็จะเป็นบ้านของเจ้าของบ้านเหมือนกันคือเหมือนเราก็ดีไซน์ให้มีประตูทางเข้าเพื่อเชื่อมต่อกับบ้านหลังเก่าได้
อืม อ๋อครับผม
แล้วก็ตัวนี้ที่เราเลือกเป็นเหล็กที่เป็นเหมือนกรงเหล็กอะค่ะเพราะว่าเราอยากให้มีลมโฟลว์ได้ด้วยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ปลูกต้นไม้เลื้อยสีเขียวขึ้นไปเพราะว่าก็จะไปตอบโจทย์กับความยั่งยืนในอนาคตว่าเวลาที่พอต้นไม้เนี่ยเลื้อยไปเต็มก็จะเหมือนแบบเราเล่นบาสอยู่ในสวนที่แบบไม่เห็นภายนอกเลย
อืม อืม ครับ อ่า อ่า เขียวเขียวไล่ขึ้นไปในอนาคตอันนี้คือต้นอะไรครับ
ใช่ก็จะเห็นกำแพงสีเขียวใช่ ต้นเหลืองชัชวาลค่ะ
เหลืองชัชวาลเขามีดอกไหมครับ
ใช่ค่ะ มีค่ะ
เป็นสีเหลืองเหรอ
ใช่ในฤดูหนึ่งก็เหมือนกับเล่นบาสอยู่กลางแบบ
กลางทุ่งดอกไม
ที่ใช่ใช่ใช่ก็จะเป็นอีก
้
feeling หนึ่งที่
เดินเข้ามาสวนนี้ดูร่มรื่นเลยนะครับ
ครับ
ต้นใหญ่ ๆ ที่เราเห็นอยู่นี่มีต้นอะไรบ้างครับพี่พี่
ในส่วนของบริเวณนี้ครับจะเป็น Economic Plant นะครับที่เราปลูกเอาไว้ให้เจ้าของบ้านเนี่ยก็จะมีต้นฉนวนต้นพยุง
ครับ
ต้นพยอม ต้นกระพี้
โอ้
ใช่ค่ะ
จั่นครับ
เป็นไม้เศรษฐกิจทั้ง
ใช่
ใช่ครับ
นั้นเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับในอนาคตที่มันเติบโตไปมันก็ก็น่าจะให้ร่มเงาให้
ครับผม
ใช่ค่ะ
สวยงามได้ครับผม
ที่เรากำลังเดินกันอยู่โซนต่อไป
ค่ะ
อันนี้เป็นโซนอะไรอะครับพี่จิ
อันนี้จะเป็นโซน orchard ค่ะจะเป็นแบบไม้ผลที่เป็นไม้ยืนต้นเนี่ยก็เป็นไม้ผลด้วย
ออชาร์ด ครับ
และไม้ด้านล่างอะค่ะ
อืม
ก็เป็นไม้ที่ทานได้ เก็บใช้ประโยชน์ได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ อ๋อ คือมีทั้งส่วนที่เป็นไม้สูงแล้วก็ไม้ข้างล่างด้วย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เลือกใช้เป็นต้นอะไรบ้าง
จะมีอย่างอันนี้จะเป็นหม่อนต้นหม่อนเนาะแล้วก็มีต้นลำไย
อ๋อ ครับ
มีต้นกล้วยมะพร้าวค่ะ
อืม
พอสเกลล่างลงมาเนี่ยก็จะมีใบเตยกับชะพู ซึ่งก็เก็บไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเลย
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อ ที่เราเดินผ่านมา เราจะเห็น
ใช่ใช่
ครับ
ชะพูเต็มไปหมดเลยสวย
ใช่ค่ะใช่ใช่
ครับ ในส่วนของบริเวณเนี้ครับ สิ่งที่เราคิดเอาไว้ก็คือว่าต้องสกรีนได้ สองก็คือว่าจะต้องรับประทานได้
ๆอ๋อ
ให้ร่มเงาได้
อืม
เราเลยคิดว่าในบริเวณนี้เราใช้ประโยชน์จากมันได้
อืม
สองถึงสาม อย่างครับผม
ครับเขาเรียกว่าเหมือน three in one ไปเลยนะ
อืมค่ะ ใช่ใช่
ใช่ครับ
บังแดดก็ได้กินก็ได้ให้ความสวยงามได้อีกถ้าเกิดเราไม่สามารถออกไปข้างนอกได้เลย
ใช่ ทานก็ได้ ใช่ค่ะ
ก็สามารถที่จะอยู่ได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ผมเห็นเหมือนเป็นกรงกรงตรงนู้นอยู่ อัน
อ๋อ
ครับ
นั้นคือกรงอะไรครับ
ใช่
มีอยู่ประมาณสักสามส่วนนะครับ จริงๆก็จะมีของเรื่องของไก่ไข่
โอ้
อืม
ครับ เรื่องของห่านที่เอาไว้เฝ้าบ้าน
ครับ
แล้วก็จะมีสัตว์ต่างๆที่เป็นสัตว์เลี้ยงของเจ้าของบ้านอีก จะมีพวก
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แพะหรือว่าแมวหรือว่ากระต่ายอะไรเงี้ยครับ
ถ้าเกิดต่อไปคือเลี้ยงไก่ไข่ก็คือจะสามารถมาเก็บไข่ได้
ครับ ใช่ครับในเมื่อเมื่อถึงวันที่อายุถึงที่จะออกไข่รับประทานได้
ใช่ใช่ใช่
ก็จะสามารถเก็บได้ทุกวันครับ
พอเข้ามาในสวนนี้แล้วเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความร่มรื่นใช้งานได้จริง และอีกหนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกก็คือมันรู้สึกถึงความยั่งยืนเนาะที่ทั้งสวนทั้งต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นแบบไม้ประดับหรือว่าผลไม้มันจะเติบโตไปพร้อมกับตัวบ้าน แล้วก็เติบโตไปพร้อมกับเจ้าของบ้านด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
มาถึงตรงนี้เป็นแบบพื้นที่ลานโล่งๆกว้างๆเลยเนาะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ผมว่าจริงๆนี่มันเป็นนิยามของคำว่าสวนสาธารณะแบบย่อมๆที่อยู่ในตัวบ้านแบบไม่เกินจริงเลยอะ
ค่ะ
ครับผม
พอเจ้าของบ้านเขาได้มาเห็นสวนแบบนี้เป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆเจ้าของบ้านนะครับชอบแล้วก็ประทับใจส่วนนี้มากเพราะว่า
อืม
อืม
ฟังก์ชันที่เราคุยกันไว้เนี่ย เราก็สามารถทำออกมาได้ดีทั้งหมดนะครับ
ครับ
จริงๆ ส่วนหนึ่งเนี่ยคือเราคำนึงถึงปัญหาต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย อย่างเช่นว่าในพื้นที่ที่เรายืนกันอยู่เนี่ยครับเรื่องของการระบายน้ำเนี่ยผมได้มีการเพิ่มรายละเอียดของงานทำ
อืม
sub-drain ก็คือการช่วยการระบายน้ำทางใต้ดินนะครับหรือว่าในส่วนของงานระบบรดน้ำเนี่ยเราก็มีการเพิ่มระบบ
อ๋อ
rain sensor เพื่อที่จะลดปริมาณการใช้น้ำในช่วงของฤดูฝนนะครับเราคิด
อืม
อืม
ว่าการที่เราเนี่ยใส่ใจกับรายละเอียดต่างๆครับทำให้สวนของเราเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นครับ
จริงๆ มันเป็นการลดภาระการดูแลสวนด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเราสามารถวางระบบให้มันตอบโจทย์
ใช่ใช่ อืม
กับการใช้งาน ก็จะทำให้สวนเนี้ยสามารถที่จะเติบโตด้วยการดูแลของธรรมชาติของพวกเขาด้วยกันเอง
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้านแล้วก็พี่จิพี่โก้นะครับจาก
ค่ะ
ครับผม
Allscape ที่เปิดโอกาสให้ทีมงานบ้านและสวนได้เข้ามาเก็บเกี่ยว
ค่ะ
แล้วก็เก็บไอเดีย
ครับ
ในช่วงสวนสวยในวันนี้ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
มากๆนะ
จริงๆก็ขอบคุณด้วย
ยินดีค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ